สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะจาก Fernnzy Style ค่ะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่ Big Island Aloha There's a chocolate. เฟิร์นมาที่เสียตังค์อีกแล้วแน่ ๆ เลยร้านเนี้ยเฟิร์นมีไฮไลท์เฟิร์นมีทีเด็ดเฟิร์นจะพาทุกคนลงพื้นที่ไปสำรวจ Big Island รอบๆเกาะกัน
ขนาดนั้น
แมน เรามารับสมาชิกอีก 3 คนในทริปนี้ เราก็เลยเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อพวงมาลัย เป็นเลมาห้อยคอทุกคนแต่ว่า
มีเกียรติขนาดนั้นต้องต้อนรับ่กันใหญ่โตขนาดนี้
ใช ถูกโทรหาก่อนว่าได้กระเป๋ากันหรือยัง
สวัสดีค่ะ
นับเป็นผู้มีเกียรติเพราะว่าทำให้เราได้นั่ง first class ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
เหมือนเป็น local มารับนะคะ
พร้อมที่จะเห็นปลากระเบนหรือยังคะ
อ๋อค่ะ
ไม่มีกระจิกกระใจเลยตอนเนี้ย ถึงแล้วทุกคนถึงที่เราจะมาดำน้ำกันแล้ว เหมือนเดิมเดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คอินก่อน จากที่เราไปเช็คอินมาใช่ไหมทุกคน เขาก็บอกว่าเป๋าลุงลังไม่ต้องเอาไปรองเท้าไม่ต้องเอาไป มือถือไม่ต้องเอาไป เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยน wetsuit แล้วก็ผ้าขนหนูต้องเตรียมมาด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรือเป็นแบบไหน ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นเหมือนจะปวดอึเลยค่ะ เหมือนจะปวดอึเลยค่ะ
เอ้าคุณนึกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นปลากระเบน
ไม่คือตื่นเต้นนั่นแหละ มันก็เลยแบบปวดอึ
ตื่นเต้นเหมือนจะปวดขี้
อะไรวะปวดขี้วะอะไรเนี่ยโดน
เนี่ยเขากำลังบีฟอยู่นะทุกคนว่าแบบเตรียมการเตรียมตัวที่จะไปดำน้ำ
Very friend. I'm just here to support. And then, and your team here, you're going to go into the helm and fill in.
ทำอะไร
ก็ขอให้เห็น Manta Ray
เนียน เนียน ไอ้ไข่
เล่นของก็มาบนบานศาลกล่าวก็มา ทุกคนเห็นตรงจุดนั้นไหมนั่นน่ะคือโคลนหมดเลยนะโคลนดำน้ำดู Manta Ray อยู่นะไม่ใช่แพลงก์ต้น
Are you good? They're still flipping out there. All right, you guys, welcome to the Pacific Ocean. How you guys doing?
โอ้ เหนื่อยมากทุกคน ทริปนี้คือฟินมาก เฟิร์นเห็นน้อง Manta Ray คือม้วนตัว3รอบต่อหน้าต่อตาทุกคนคือมันดีมาก เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนๆเราดีกว่าว่า ชอบไหมทริปนี้รู้สึกไงกันบ้าง เริ่มจากน้องพลอยก่อนค่ะ น้องพลอยเป็นยังไงบ้างคะ
คือแบบ
มันดาเลย์
คุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้มน้องแบบว่าย ผ่านเฉี่ยวหน้าไปเลย
อ่ะ
เพลิน
เดี๋ยวเราสอบถามแม่ครัวเป็นไงบ้างคะเธอเป็นอะไรเป็นไงบ้าง
ดีมาก
ดีมาก
มาก
เธอได้จับน้องด้วยใช่ไหม
เขามาโดนพุงฉันแต่ว่าเขามาโดนมือน้องนาด
น้องนัทสอบถามหน่อย คือนางว่ายมาสัมผัสมือเลยเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้าง
นุ่มๆอ่ะเหมือนแบบปลาโลมาอะไรเงี้ย
โอ้ยดีจังเล
เป็นเมือกเมือก
ยทำไมเราไม่มีโอกาสอย่างนั้นบ้างอ่ะพี่โก
ก็เธอกลัวเธอชักมือหนีอ่ะ
เอากินข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่าหิวแล้วกับข้าวน่ากินมาก
อันนี้หม้อหุงข้าวที่บ้านเขามีให้เหรอ
ใช่ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปกินข้าวก่อน
And I'm gonna check in my last two right here.
ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่เดิม
ที่เมื่อคืนเรามาขึ้นเรือดู Manta Ray กันแหละทุกคน
อือหือ
พี่โกะซื้อทัวร์แบบ combo ใช่ไหม
คือใช่ combo เพราะว่าถ้าซื้อสองอันมันก็จะถูกกว่านิดนึงลดราคาให้พิเศษแหละก็คืออันนี้เป็นทัวร์ดูดำน้ำดูปะการังตอนเช้าแล้วก็เขาก็จะพาเราดู coast ดูชายหาดดู อะไรวะ
หน้าผาอะไรเงี้ยเหรอ
หน้าผาหินเอออะไรประมาณเนี้ย
เขามี GoPro ให้เช่าด้วยนะ60 เหรียญ แพงจัง คือเฟิร์นว่าข้อดีของทัวร์นี้นะทุกคนก็คือ เขาอะแบบพาเรา ไปดู สัตว์ต่างๆ แล้วก็บอกว่าตรงนี้คือสัตว์อะไร
ให้ดูลูกดาวตอนนี้นะมี่อีวมีนู่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช มีอูนิมีปลาประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลาย ๆ ทัวร์ที่เราเคยไปมาทุกคนก็คือปล่อยให้เราว่ายแล้วก็ตามมีตามเกิดไม่พูดอะไรเลย แต่เนี่ยก็เหมือนกับให้ความรู้เราไปในตัวด้วยเฮ้ยทุกคนคือวันนี้อากาศดีมาก อ่ะเขาไปเจอตัวอะไรอีกละเราต้องรีบว่ายไปหาเขาก่อน แล้วข้างหน้าของเฟิร์นนะทุกคนก็คือ Captain Cook Monument เหมือนจุดที่เรามาลงใช่ไหมทุกคน ตรงชายฝั่งนั้นอ่ะ คือเขาไม่ให้ขึ้นเลย เพราะว่าเราอาจจะไปเหยียบปะการังได้ เหมือนกับว่าถ้าจะขึ้นไปอ่ะมันต้องมี permit ที่จะขึ้นไปตรงชายฝั่ง ใช่ มีใบอนุญาต เขาก็บอกว่าเราก็อยู่ได้แค่
น้ำอย่างเดียว
ในน้ำเท่านั้น เหนื่อยไหมน้องนะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยจะเป็นลม
คุยเรือลำนั้นมีแต่ผู้ชาย
นักเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้ เห็นอะไรบ้างคะ
คุยเรือลำนั้นมีแต่ผู้ชาย
พี่เห็นอูนิ
เอออูนิเยอะมาก
ปลาไหล
อืม
งั้นก็ไปดูเอาแบบอควาเรียมก็ได้นะ เยอะกว่าด้วยนี่เห็นอยู่สองสามตัวเอง
มันไม่เหมือนกัน
What kind of fish it is? What kind of fish? Big eye. Big eye tuna.
Big guy 60 pound.
Yeah, 60 pound, yeah.
เรามาซื้อปลาสดๆจากเรือเลยทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะทำความสะอาดปลาให้เราด้วย อันนี้คือปลาของเราทุกคน ตัวนี้
พี่พลอยอย่าไปอยู่ตรงนั้นคราวนี้นะ
30 เหรียญ
เนี่ยความฝันที่แบบอยากมาทะเลแล้วกินปลาสดๆ
ฝันที่เป็นจริงทริปนี้นางฟินหลายอย่างแล้วนะ
สดจากทะเลที่ไม่ใช่
ก็แบบเป็นจุดกินข้าว จุดช้อปปิ้ง ศูนย์รวมนักท่องเที่ยว มีร้าน ABC อีกแล้ว เมื่อกี้ก็เพิ่งมี ABC ข้างหน้านู้น ABC ร้าน ABC ตรง downtown เหมือนเซเว่นนะ มีทุกมุมถนน ABC ก็คือร้านขายของฝากอะทุกคน ขายเสื้อ ขายทุกอย่าง ของฝากของกิน เครื่องดื่ม ขนม ยา มีหมด หมดเลยที่ ABC ทำไมเมืองมันร้างจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
มันดูไม่มีอะไรเลยอะหรือว่าเรามากันวันธรรมดาวะ
ไม่รู้แต่ว่าก็มีร้านเปิดแต่เป็นร้านแบบ
ข้างในนี่คือแบบเป็นห้องว่างเยอะมากเลยอะตรงนี้เหมือนเป็นโครงการที่แบบแทบไม่มีคนเช่าแล้วอะเหมือนเป็นโครงการร้างยังไงไม่รู้ว่าแถวเนี้ยพี่โก อันนี้ก็เหมือนจะเป็นโบสถ์ป่ะ church เป็นโบสถ์แรกของที่นี่ใช่ป่ะพี่โกะที่วันนั้นไกด์เขาบอกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วจากตรงนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ อ่ะ
ค่อนกัน
พระราชวังเก่าของที่นี่ ในหลังคาเขียวเนี่ย รู้สึกว่า Big Island อะคือถ้ามาอย่าหวังว่าจะมาช้อปปิ้งมาซื้อของอะไรก็คือแบบเป็นแค่ของฝากอะไรอย่างเงี้ยคือ Big Island เป็นสถานที่ที่มาแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติ <laughs> มาพักผ่อนจริงๆ ถ้าจะไปช้อปปิ้งไปนู่นจ้ะ honolulu จ้ะน่าจะดีกว่า Big Island ไม่มีอะไรเลยทุกคน Aloha กินหน่อยค่ะ กินโชว์กล้องหน่อยค่ะ
มาร้อย ไม่อะไรนะ ภาษาใต้เลยนะ
ร้อยไหม
ร้อย
ร้อยร้อยรางวัลอร่อยไหมคะน้องนัท
อร่อยอร่อยมากเลย
เฮ้ยเขามีรางวัลการันตี
ปี 2015 จนถึง 2022 เลย
อุ๊ย ฉันต้องสั่งกินแล้วแหละแบบนั้นนะ เมื่อกี้เฟิร์นไปแวะซื้อกิ๊บติดผมทุกคนน่ารักไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ เจ้าของร้านเป็นพี่คนไทย
ฮาวาย
เฟิร์นก็ถามเขาว่าทำไม downtown โคนาที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้หลายๆร้านน่ะมันปิดตัวแล้วคือไม่มีแบบร้านขายของเลย พี่เขาบอกว่าเนื่องด้วยโควิดเนอะแล้วก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็ค่าเช่าที่ค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้ใช่หลายคนก็ปิดตัวไป มันก็เลยแบบไม่ได้มาคึกคืนเหมือนเมื่อก่อนเฟิร์นก็ถามเขาว่าเอาแล้วพี่พอขายได้ไหมเขาก็บอกว่าเล็กน้อยๆแบบไม่ได้แบบขายได้เยอะมาก คือเฟิร์นว่านะทุกคนโควิดอ่ะมันไม่ได้ฆ่าแค่ชีวิตเราอ่ะแต่เหมือนกับมันทำลายบรรยากาศ มันทำลายแบบกิจการ มันทำลาย business ของคนไปด้วยอ่ะทุกคนดูที่คือตัวเนี้ยเงียบมาก
เป็นผลพวงของลองโควิดด้วยนะไม่ใช่แค่คนแต่เป็น
ใช่
ธุรกิจห้างร้านด้วย อันนี้สวย
ใช่ไหม
เออ
เสียตังค์ดีกว่า
อันนี้สวย 43 เหรียญ ข้างหน้าอันนี้สวย เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปตลาดกัน ทุกคนไป farmer market เดี๋ยวเฟิร์นว่าเราจะมาซื้อผลไม้มาซื้อผักสดๆ ไปทำอาหารกันหน่อย อู้ น่ากินมากแต่ละอย่าง อุ้ย เธอมังคุดพาวเท่าไหร่
English please
เธอถามดิ
อุ้ย English please ว่ะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เราเธอไม่รู้เธอหยิบอย่างเดียวไม่ได้นะจารัน ถ้าพาวละ15 เหรียญทำไงอ่ะ
15อยู่
ถุงขาดฉันก็ว่าทำไมไม่เต็มสักที
I wanna know this mangosteen how much for the pound
โอเค export
$10 ดอลลาร์พาวละ 10
and ลำไยอ่ะ long can how about long can
เหรียญ นี่พาวละ8 เหรียญคนแต่แพงอยู่
เธอเอา $10 ไหม
นี่
You have
แล้วมีผักบุ้งกับดอกแครให้ทานแล้วทำอะไรกิน เฉลย
เธอถาม
แกงส้ม
For free for this one
นี่ทุกคน
ไม่ทันทายเลย
โอเค
for free
เราได้ผักเยอะมาก
This one for free for us. Oh, thank you.
ได้ฟรีมาด้วยทุกคน
คนไทยของแท้
วันแรกเราหมดไป70กว่าเหรียญทุกคน วันที่สองหมดไปเกือบ70ป้าเลยแถมถั่วพูมาให้หนึ่งถุง Thank you, thank you so much, thank you.
Thank you.
ไปเดทเอาจริง
ขอซื้อเขาเลยเธอบอกว่าเอาจะได้เธอ
เธอจะซื้อกับใครมันไม่มีใครให้เธอซื้อถ้าจะเอาคือไม่เอา
แต่เธอจะปีนยังไง
ก็ไม่เอายังไงแต่ว่าตรงนั้นน่าจะปีนได้นะ
เนี่ยเธอดูมะม่วงเบาชัดๆเลยเอาไหม
โอ้โหเยอะเลย
เธอจะปีนไม่ได้
เอายังไง
ไม่ได้หรอ
เธอไปถามเขาเลยที
ถอยยังไง
โอ้ตรงนั้นใกล้เลยอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน เออไปเอาไหมไปเอาไหมไปเอาไหม ไปเอาไหมไปเอาเร็ว
ยืนดูเฉยๆก็
ไหนนั้น
นู่นข้างหลังนู่นนู่นเออนะ
ดูข้างหลังไง
ติดเลย
ตอนนี้เราอยู่จุดใต้สุดของอเมริกาก็คือตรงนู้นทุกคนแต่ว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เขาชอบมากระโดดน้ำกันทุกคนเห็นอีเขียวๆนั่นไหม นั่นแหละก็จะมีแบบว่าคนอ่ะมากระโดดน้ำเล่นกันพี่โกะกระโดดไหม
วันนี้ไม่พร้อมจริงๆแต่ว่าแอบตั้งใจว่าอยากจะ
อยากจะกระโดดอยู่ใช่ไหม
กระโดดนะครั้งนี้แต่ว่าร่างกายไม่พร้อม
หรือว่าเฟิร์นจะกระโดดดี
เอาเลยค่ะเอาเลยเอา
ไม่เอากลัวความสูง เมื่อกี้มีคนเขาจะมากระโดดน้ำเหมือนกันแต่เขาบอกว่าถ้ากระโดดลงอ่ะมันจะขึ้นยากคือมันจะมีบันไดอยู่ตรงนู้นใช่ไหมแต่เหมือนตอนนี้ระดับน้ำอ่ะคือน้ำมันลงไงคือถ้าน้ำมันขึ้นใช่ไหมบันไดมันก็จะจุ่มในน้ำแล้วมันก็จะปีนขึ้นมาได้แต่เอาจริงๆปะมันมีป้ายว่าห้ามกระโดดนะแต่เหมือนคน
ป้ายเขาติดมาเป็นอย่างนั้นแต่เขาก็ทำมาเพื่อแบบว่าให้กระโดดจริงๆก็ติดเป็น
แต่ว่า
กิมมิกอย่างนั้นแหละ
เฟิร์นไม่กล้ากระโดดอ่ะเฟิร์นว่า สูงนะจากตรงนี้ไปน้ำมันสูงนะ อุ้ยเสียวนั้น ไปดิฟ้า
อยากไปนั่งตรงนั้นอะ
นี่ปะการังเต็มเลยเห็นขาวๆแบบนี้ทุกคนตอนแรกเฟิร์นนึกว่าหินนะแต่มันคือมันน่าจะเป็นปะการังอ่ะเห็นไหมเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตอนนี้เฟิร์นว่าเฟิร์นน่าอยู่จุดต่ำสุดของอเมริกาเฟิร์นไม่มั่นใจทุกคนเพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกแต่เมื่อกี้เฟิร์นเปิด Google Map ดูแล้วเขาว่าแบบอยู่ที่นี่แหละทุกคนไม่ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดตรงนู้นเป็นจะงอยจะงอยอยู่ตรงนู้นน่ะ เนี่ยประมาณละแวกนี้แหละทุกคนอ่ะเรามาถึงแล้ว เช็คอินค่ะจุดใต้สุดของอเมริกาป่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ มา
Ready.
โอ้ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ Green Sand Beach กันค่ะ อุ้ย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  ก็คือว่าเราอะทำการซื้อทัวร์รถพิกอัพไปกับ 20 เหรียญอุ้ยอุ้ย <laughs> เขาบอกว่าระยะทางอะเข้าไปอะ20 นาที หนทางจะเป็นยังไงบ้างแต่ดูท่าทางโหดอยู่
ระวังหัวนะ
โอ้ยโอ้ย ต้องขับทำ ฉันว่าฉันกำลังจะอ้วกแล้วถ้าแบบ ไปงี้สักนิดนึงอะ
รักเอ็กเลย
อุ้ย สวยนะ มันเป็นโค้งอย่างนี้เลยอ่ะ น่าจะถ่ายรูปมาจากข้างล่างสวย ถึงแล้วทุกคน Green Sand Beach แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปอีก คือระยะทางที่เรานั่งรถกันมาใช่ไหมทุกคน ไปกลับแบบประมาณเกือบ6 ไมล์ แล้วก็ Green Sand Beach เรามาเที่ยวทุกคน อุ้ยในโลกอ่ะ มีแค่ 4 ที่ทั่วโลก ก็มีที่เรายืนอยู่ที่นี่ก็คือฮาวาย
Big Island ฮาวาย แล้วก็อีก3ที่ก็คือ นอร์เวย์ เอกวาดอร์ แล้วก็เกาะกวม
คือถ้าเพื่อนๆดูในกล้องอ่ะเฟิร์นว่าไม่ค่อยเขียว แต่เหมือนเฟิร์นอ่ะใส่แว่นอ่ะคือเขียว คือเขียวนะอันเนี้ยมันเขียวปนปนดำอ่ะเฟิร์นใส่แว่นอย่างเงี้ยคือชัดมากแล้วพออย่างเงี้ยก็แบบคือมันต้องเพ่งเล็งอ่ะว่าแต่มันเห็นเป็นเกล็ดดำๆขาวๆปนอยู่ด้วยสรุปก็คือเขียวค่ะ เขียวเข้มๆเละเธอดูฉันเละแล้วเละหมดเลยเธอเละ
เห็นเปล่า
เละตุ้มเป๊ะ ไปเดี๋ยวขอเอาเท้าไปสัมผัส Green Sand Beach 1 ใน 4 ของโลกหน่อย
วิ่งเลย
เฟิร์นว่าเพื่อนๆเดาถูกแหละว่าตอนนี้เฟิร์นอยู่ไหน เห็นจากสีทรายแล้วก็คือน่าจะรู้ว่าเฟิร์นอยู่ Black Sand Beach คือ Black Sand Beach ก็คือทรายสีดำแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเขามาดูเต่ากันทุกคน เต่า ชื่อเต่าอะไรนะโฮโฮ
ไม่ Green Sea Turtle
ภาษาฮาวายเรียกว่าโฮนูเหรอ HONU ฮาวนูโฮนูอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่ง เฟิร์นคิดว่าเราไม่น่าจะมีโอกาสได้เห็น อันเนี้ยคือดำแบบดำดำ ดำมากเลย ดำมากอะทุกคนคือแบบ อย่างเมื่อกี้ที่เราไปไอ้ Green Sand Beach มาใช่ปะมันยังไม่ค่อยแบบเขียวแต่เนี้ยคือดำดำสุดๆ ไม่มีอะไรดำไปมากกว่านี้แล้ว สมชื่อเขาแหละ อันเนี้ย แต่ <laughs> สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือเต่า น้องอยู่ในทะเลอ่ะ น้องไม่ยอมขึ้นมาเลยอ่ะโอ้ยเสียดาย
นั่งรออย่างมีความหวังใช่ไหมคะ
แต่คิดว่าน้องคงไม่ขึ้นมาแล้วแหละ เพราะว่ามันมืดแล้วด้วยอ่ะ อากาศมันเย็นๆอ่ะ เหมือนแบบนัดบอกว่าน้องจะขึ้นมาแบบตอนที่แบบมีแดด น้องมาตากแดดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ นั่นไงเห็นยังเห็นครีบไหมนั่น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 แบบขึ้นมาพลิกตัว เห็นขาเขาอ่ะ เห็นค บเบาๆ มาสองครั้งไม่เจอสักครั้ง
เราก็เห็นเต่าว่ายอยู่ในน้ำวันก่อนแล้วไง
เมื่อกี้คือเห็นแค่ปีกน้องอะตรงขาน้อง
ปีกบ้างตูดบ้าง
แต่ก็คือไม่เห็นทั้งตัวไงแบบน้องแบบว่ายขึ้นมาบนฝั่งอะไม่เห็นเลยไป
ขาบ้าง
กลับบ้านหาอะไรกินกันดีกว่า มาถึงโคนาเราก็ต้องมากินกาแฟจากฟาร์มกาแฟ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ Heavenly Hawaiian Kona Coffee Farm ชื่อยาวมาก ที่เพื่อนๆเห็นนะคือต้นกาแฟนะ ต้นกาแฟเมล็ดกาแฟ จริงๆอ่ะเขามีทัวร์ด้วย เราสามารถซื้อทัวร์ไปดูไร่กาแฟดูวิธีการทำกาแฟแต่ว่าพวกเราไม่มีเวลา ก็เลยแค่มาเดินผ่านๆแล้วก็ซื้อกาแฟกินพอจ้ะ
Okay.
Hello.
ตรงนี้ที่เราอยู่กันก็คือ PU'UHONUA กว่าจะพูดไม่ถูกนะ ก็คือเป็น National Historical Park ก็คือเป็นสถานที่ที่แบบมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็ติดป้ายไว้ข้างหน้านะว่าให้แบบเคารพสถานที่ด้วย ก็คือเป็นสถานที่คนฮาวายสมัยก่อน ที่แบบพวกนักรบผู้บัญชาการพวกที่มีตำแหน่งยศถาใหญ่โตอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามาอยู่ตรงนี้กันแล้วก็บัญชาการและรวมถึงตรงนี้ก็เป็น temple ก็แบบเหมือนเป็นวิหารของเขา แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาก็เปลี่ยนมาเป็นสถานที่ที่แบบจำลองสถาปัตยกรรม หรือการใช้ชีวิตของคนฮาวายสมัยก่อน
จริงๆ ตรงเนี้ยมันต้องมีน้องเต่าขึ้นมานอนอาบแดดนะ แต่วันนี้คือน้องเขาไม่ขึ้นมา
เห็นไหมกั้นเชือก เขามีกั้นเชือกไว้ด้วย
ใช่ แล้วก็ใครอยากจะมาเที่ยวเหมือนเฟิร์นนะทุกคนที่นี่ใช่ไหม ก็มีเสียค่าธรรมเนียม คันรถคันละ 20 เหรียญ ก็ไหนๆน้องเขาไม่ขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำดำน้ำดูน้องนี่ beach ข้างๆเลยทุกคนติดกันเลย วันนี้แดดดีเฟิร์นว่าเราน่าจะเจอเต่าอยู่นะ
Okay.
เขาว่ายังไงบ้างดารัน
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยคือบางทีก็เห็นเต่าบางทีก็ไม่เห็นเต่าแต่วันนี้ที่เราเดินไปดูอ่ะมันไม่เห็นอะไรเลยไง
เอา อ่ะฮะ
เขาเลยบอกว่าถ้าอยากจะเห็นนะ Green Turtle เนี่ยตรงเนี้ย around here search ว่า fish trap ก็ได้
อ่า
แล้วก็ให้ขับรถเนี่ยมาทางนี้
อ่า
พักตรงนี้เดินไป 5-10 นาที
เขาบอกว่ามีเสร็จจะเห็นเต่า
ใช่
Okay.
อ่ะไปไหม
ทุกคนเขาก็บอกให้เรามาตรงนี้เราก็มา ก็ไม่เห็นแล้วเราก็ต้องไปตามล่าต่อนะ
อ่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
ร้านนี้อร่อยชัวร์ดูจากการย่างไก่จำนวนมาก แล้วก็คนที่มาต่อแถวการันตีคนเยอะเท่ากับอร่อย
Car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I was soon.
กินน่ะนึกถึงอะไรรู้ป่ะแบบไก่ย่างวิเชียรบุรีอย่างนั้นน่ะแบบตามข้างถนนบ้านเรา
เขาสวนกวางได้ไหม
เออก็ได้เขาสวนกวางก็ได้
Vroom. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they know.
เอาละ อันนี้คือลายลีฟ corn ข้าวใช่ไหมโอ้โหนี่มีไก่ น่ากินจังเลย
Follow the path.
คือเราก็มาดูเต่าทุกคน เป็นวันที่เราตามล่าเต่า ก็ นี่ทำโดรนจ้ะเหมือนเดิม
เออ
ไป
เนี่ยแหละเขาถ่ายอะไรอยู่สักอย่างนึงนะ
สวย เราก็เดินมาจากที่จอดรถ ประมาณ 3-5 นาทีด้วยไม่ไกลเลย โอ้ยสวยจังตรงนี้คือคนไม่เยอะใช่ไหม
ใช่อันนี้ที่เจ้าหน้าที่พาร์คเขาบอกเรามา
อ๋อคือตรงนี้
ใช่
โอ้มีแล้ว น้องกำลังมาน้องกำลังมาแล้ว ฉันก็ว่าน้องจะเย่เย่กันน้องกำลังจะปะเลเฮกันเอาแล้วเอาแล้วเกี้ยวกันแล้วเธอว่าตัวเมียตัวเข้มตัวเมียฉันว่า ตาลอยแบบเหนื่อย อีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยทุกคนถ้าเรามาโคนา Big Island ก็คือไปกินเบียร์โคนานั่นเอง
เป็นเบียร์ประจำเกาะประจำท้องถิ่นประจำเมืองคือเขาส่งออกไปทั่วอเมริกาเลยนะแล้วก็จริงๆเขามีแบบว่าเป็นเหมือนเป็นทัวร์โรงเบียร์ด้วยทัวร์แบบว่าดูวิธีการทำเบียร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราวันนี้แค่มากินเฉยๆเนาะ
ไปค่ะเปรี้ยวปากแล้วค่ะ
อร่อยทุกเบียร์เลยที่เราสั่งมาทุกคนเราสั่งเป็นเบียร์ flight มาได้มา4รสชาติ คือทริปนี้นะทุกคนเฟิร์นรู้สึกว่า
เอาทำไม
ด้วยอายุที่มากขึ้นอะเราไปเที่ยวแบบโหดๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วที่แบบตื่นกันตี
เอาใหม่
5กลับบ้านกันแบบ 3 ทุ่ม4ทุ่มอย่างเงี้ยทุกคนคือทริปเนี้ยเราออกกันแบบ10
หนึ่งสองสาม
โมงเช้ากลับบ้านกัน6 โมงเย็นก็คือแทบไม่ไหวคือหลายๆคนก็เริ่มแบบเหนื่อยเริ่มไม่สบายกันเฟิร์นเองเฟิร์นว่าเฟิร์นก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันวันเนี้ยเอาเป็นว่าทริปเนี้ยเฟิร์นทำได้ดีที่สุดแล้วทุกคนอาจจะไปเที่ยวได้น้อยหน่อยแต่ก็ด้วยร่างกายด้วยอะไรเงี้ยเฟิร์นไม่ค่อยโอเคด้วยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเฟิร์นฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย Cheers Cheers Cheers
เขาบอกว่าไม่สบายอยู่มึง
ทำไมไม่สบายไง
ไม่สบายก็ต้องกิน
ไม่สบายก็ cheers สิคะ
ไม่สบายก็ต้องกินเบียร์ค่ะ
เออไม่สบายกินเบียร์
กินเบียร์แทนยานะคะ
เหมือนกันเหมือนกาแฟเลย
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
<laughs> Mahalo
มา
Mahalo.